ต่อไปเรามาดูเจ้าเป๊ปซี่
ยกไปดึงมาดึง กลับมา มา
ชูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ
ไป ไป ไปแล้วสอง
เตะ
มาสี่
ล่อเป้านะครับผม
สองดึง ต่อย
กับเทรนเนอร์คู่ใจนะครับ
ยกไปปั๊บ มา
นี่คือครูจงนะครับ
ถีบจึ๊กมาถีบ
ครูจงชูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ
จึ๊กมาสับ
กำลังติวเข้มไอ้เจ้า
ถีบจึ๊กขาหน้าวางปั๊บถีบเลย
เป๊ปซี่นะครับอยู่นะครับ
ถีบ
เพราะว่ามีรายการเร็วๆนี้นะครับ
เก้า นั่นแหละ ก็ก้าวตามเขาที่ถอยถีบเนี่ยเขาคือต่อยเราถีบ จึ๊ก ถีบจึ๊กมาก้าวมา ตามจังหวะกันเย็ดเย็ดเย็ดทั้งถีบเลย ถีบถึงไปเข้าจึ๊ก จึ๊กไปก้าวปั๊บจะค่อยสับ ถีบมา ก้าวลง ก้าวมาก้าวมาเลย ถีบมาสองที จึ๊กมา จึ๊กมาก้าวมา นั่นแหละ ไปไปยกไป ปั๊บไปประคัด ไป ต่อย ดึง ศอก ดึง ต่อย ไปยกไปปั๊บหนึ่งสอง มาหนึ่งสอง สี่ ยกมาศอก ตีน ยกมา มาเรื่อย
โอ้ยัง
ยกมามือดึงขึ้น เตะความลงแรง ยกมาสอง แทง ฟัน ตีน ต่อย ขาต่อยกาคอ
เทรนเนอร์ครูจงเคยสอนมวยจาก
ยกมา
ประเทศจีนมาแล้วนะครับ
ยับมา พับได้ ปั๊บปั๊บเลย ปั๊บปั๊บ บน เตะเพื่อออกอาวุธอีก ปั๊บ ปั๊บปั๊บบน มันความเยอะขึ้นก็เข้ามาใกล้ เอาได้ปั๊บบน มา ปั๊บ ต่อย มายกมาขวามาสองที มาสอง ยกมาปั๊บ หนึ่งสอง มาสี่ มาใช่ไหมฮุกกระซับ รอจังหวะสามนิดนึง ใช่ไหม มายกไปเนี่ยมันไก่เขาแทกถึงกับปั๊บดึง ปั๊บ ปึ๊บมา ปุ๊บ ปั๊บ บน มา ตีน เขา มา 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 ไป มาตีนะ มาสอง พับได้ พับได้สะบัดบน มาเตะบ้าง มา อึ๊บ ลูกหนักเร็ว10 ที ยืนขึ้นเน้น เน้นลูกหนักเร็ว10 ที เห็นไหม เฮ้ย
สวัสดีครับครูจงครับ พูดถึงลูกศิษย์นะครับ เจ้าเป๊ปซี่นะครับ
ครับ
ร่างกายครับ
ร่างกายดีมากครับตอนนี้
ครับผม
เข้าที่เข้าทางหมดแล้ว
ครับครูจงซ้อมมากี่เดือนแล้วครับ
2 เดือนแล้วครับ2 เดือนมาแล้ว
รอ
รักษาเขาแต่เขาก็วิ่งเขาก็ทำร่างกายของเขามาเรื่อยๆแต่ยัง
ครับ
ไม่เน้นไงแต่ตอนนี้เราต้อง เน้นแล้วครับเพราะว่าเขามีรายการที่9
วันที่9 กันยาเนาะ
ตุลา
ตุลาครับผมตุลา
ที่9 ตุลา
ตุลาครับผมผู้ผิด
เพราะเด็กมันซ้อมมาอยู่เรื่อยๆแต่ที่ว่าเขามีปัญหาเรื่องกระดูกเขาอะ
ครูจงครับ เป็นมวยซ้ายหรือมวยขวาครับ
มวยขวาครับ
ครับ ถนัดอะไรครับครูจงเนี่ยเป็นเข่าหรืออะไรครับ
ก็ทุกอย่าง มวย เขาเรียกว่า ครบทุกอย่างครับทำได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
เตะก็ไม่ใช่เข่าก็ไม่เชิงก็ทุกอย่างรวมกันอยู่ที่การต่อสู้ครับ
ครับ มองอนาคตของไอ้เจ้าเป๊ปซี่นะครับครูจง
ก็ แนวหน้านะครับคิดว่ามองว่าน่าจะยืนอยู่แนวหน้า
ครับ
ของมวยนะ
ฝาก FC ติดตามนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ FC ของเป๊ปซี่นะครับฝากไว้ด้วยครับการันตีว่าไปสู้เต็มที่ครับ
ครับ
1000% ไม่ใช่ 100% 1000%
ครับ โอเคครับ
แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาครับ
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ